วันที่ 309 ของการใช้ผลิตภัณฑ์ดร.สาโรจน์ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นไหม เพราะว่าถ่ายเอง ก็ถือว่าดีขึ้นมากนะคะ ตอนนี้ไม่มีการบำรุงใดๆ ได้แต่ ใช้ผลิตภัณฑ์ ในเรื่องของการรักษาสิวก่อน แล้วเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ก็จะ บอกเราว่า ควรจะเริ่มบำรุงได้หรือยังนะคะ ไม่แน่ใจว่าจะมองเห็นแค่ไหน เพราะว่าไม่รู้เหมือนกัน ว่ากล้องตอนนี้ อยู่บริเวณไหนได้แต่ <laughs> จับกล้อง หันไปมา แต่จริงๆแล้วจากการรักษาก็ถือว่าดีขึ้นมากนะคะ แต่บางคน ก็อาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไร หายเร็วกว่านี้ บางคนก็หายช้ากว่านี้ แต่ของเรนี่คือ วันนี้วันที่ 309 ของการใช้ผลิตภัณฑ์ ก็จะเป็นประมาณนี้ สิวก็จะแห้งๆลงไป ตอนนี้ก็จะมีรอยแดงๆนะคะ จากที่ตอนนั้นมันขับออกมา แต่บางคนก็อาจจะไม่มี บางคนก็อาจจะมี ก็แล้วแต่ โอเค